ท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขความจำเริญทุกอย่างดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังจำเริญอยู่นั้นพี่น้องพระวจนะตอนนี้เนี่ยบอกให้เรารู้ว่าร่างกายภายนอกความเจริญรุ่งเรืองภายนอกขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของเรานะคะจิตวิญญาณของเราเป็นอย่างไรร่างกายสิ่งภายนอกของเรามันก็ตอบสนองในทางเช่นนั้นเพราะว่าแท้จริงแล้วจิตวิญญาณเป็นส่วนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นส่วนที่มีพลังมากนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องรักษาจิตใจของเราเนี่ยให้อยู่ในสันติสุขให้อยู่ในทัศนคติด้านบวกอยู่เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะรักษาท่าทีและจิตใจของเราไว้นะคะเพราะว่าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับความคิดของเราเองถ้าเราคิดแต่เรื่องลบๆถ้าเรากังวลแต่เรื่องลบๆภายนอกของเราเราก็จะขาดสันติสุขแล้วสิ่งลบๆนั้นก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักษาความคิดของเราให้เป็นด้านบวกเรารักษาความคิดของเราเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นพระพรเสมอ สิ่งที่ตอบสนองด้านภายนอกมันก็จะเป็นพระพรพี่น้อง อันนี้มันเป็นหลักความจริงที่มีมานานนะคะประเด็นสำคัญว่าเราจะควบคุมความคิดของเราอย่างไรเราจะควบคุมจิตวิญญาณของเรายังไงให้ถูกต้องสิ่งนั้นก็คือการที่เราจดจ่ออยู่กับพระวจนะของพระเจ้าการที่เราจดจ่ออยู่ที่ความจริงของพระเจ้าพี่น้องในโลกนี้มารซาตานพยายามที่จะแย่งชิงสิ่งต่างๆจากเราพยายามที่จะขโมยสุขภาพของเราไปทำให้เราเป็นโรคนั้นโรคนี้นะคะ มารซาตานพยายามที่จะขโมยทรัพย์สินของเราไปทำให้เรากลายเป็นหนี้แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในความขาดแคลนแต่ถ้าพี่น้องรู้พระสัญญาของพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าไม่ได้มีน้ำพระทัยของให้เรานั้นขาดแคลนหรือเอ่อเจ็บป่วยนะคะแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าอยากให้เรามั่งมีมีสุขภาพดีมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งและสิ่งนั้นประเด็นสำคัญคืออยู่ที่ความคิดแล้วก็ความเชื่อของเรานะคะถ้าพี่น้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็มีความรุ่งเรืองไม่ขัดสนไม่ขาดแคลนนะเพราะว่าความขาดแคลนความเจ็บป่วยไม่ได้เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะแต่พระเจ้าทำอัศจรรย์ในชีวิตของเราถ้าเราป่วยอยู่นะคะเราเชื่อในการรักษาของพระเจ้าแล้ว การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นนะคะมีคนมากมายพี่น้องที่หมอบอกว่ามันจะอยู่อีกได้ไม่นานนะคะแต่เขามีความเชื่อแล้วเขาปฏิเสธว่าไม่ฉันไม่เชื่อคำพูดของพวกหมอหรือคำวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นแค่แผ่นกระดาษแต่ฉันมีความเชื่อพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้กำหนดวันคืนชีวิตของเราพระเจ้าต่างหากเป็นผู้ที่กำหนดวันเวลาและลมหายใจของเราเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าถ้าพระเจ้าอยากให้ข้าพเจ้าอยู่อีกแค่สามวัน ก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้าพระพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้ข้าพเจ้าอยู่อีกห้าสิบปีก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าลมหายใจชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่พระเจ้าให้เราสิ่งนั้นแหละเราชื่นชมยินดีแต่เราจะไม่โอดครวญไปกับว่าโอ๊ยฉันเจ็บป่วยฉันกำลังจะตายแล้วฉัน เคว้งคว้างไม่รู้จะหันไปพึ่งใครความคิดแบบนั้นไม่ได้เป็นความคิดที่มาจากทัศนคติด้านบวกแต่ทัศนคติด้านบวกนั้นถึงแม้ว่าเราเจ็บป่วยอยู่เราก็ยังขอบคุณพระเจ้าได้และเรายังเชื่อว่าพระเจ้าควบคุมวันเวลาของเราเรายังเชื่อว่าพระเจ้าควบคุมลมหายใจของเรานี่แหละคือความเชื่อเพราะฉะนั้นการตอบสนองนั้นมันจะต่างกันพี่น้องแล้วเมื่อเราเนี่ยหันความจดจ่อมาที่พระเจ้าพี่น้องคนมากมายหายโรคนะคะเพราะว่าโรคภัยเนี่ยมัน จะทรุดลงเมื่อเราเครียดและเรากดดันกับมันนะแต่เมื่อไรก็ตามที่เราไม่สนใจมันนะคือ คนเรามีชีวิตอยู่ก็ตายได้นะมีวาระแห่งชีวิตมีวาระแห่งความตายเพราะฉะนั้นไม่กังวลนะจะตายเมื่อไหร่เราก็อยู่กับพระเจ้าเราจะอยู่หรือจะตายเราก็อยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราไม่มีความกังวลนะและเมื่อร่างกายปราศจากความกังวลพี่น้องคนหายโรคนะคนหายโรคเพราะว่าไม่ได้จดจ่ออยู่กับโรคภัยต่อไปแต่เขาจดจ่ออยู่กับทุกวันที่เขามีพระเจ้าแล้วเขามีความสุขเพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ในทุกสิ่งแล้วเขามีความเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้า ทรงให้ทุกสิ่งกลับกลายเป็นผลดีและชีวิตของเราอยู่ในพระองค์นะคะเพียงแต่เราต้องสารภาพบาปของเราต่อพระเจ้าทุกวันนะคะให้มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบาปของเราสารภาพบาปของเราแล้วก็ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าและเมื่อนั้นเราจะไม่มีจิตใจที่ฟ้องผิดเราแล้วมารซาตานก็ไม่สามารถฟ้องผิดเราได้นะคะท่าทีแบบนี้ทัศนคติแบบนี้สามารถใช้ได้ในทุกเรื่องในชีวิตของเรานะคะเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและควบคุมเป็นแหล่งพระพรเป็นแหล่งความช่วยเหลือสำหรับทุกสิ่งในชีวิตของเราพี่น้องเราจะวางใจในพระองค์ได้และเรานั้นจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ในชีวิตของเราดึงเราต่ำลงนะคะแต่ว่าจิตวิญญาณของเราจะสูงขึ้นเมื่อเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าอยู่ที่ความรักอยู่ที่พระสัญญาของพระองค์อยู่ที่ความจริงของพระองค์นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ